สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้งานวิ่งแล้วนะครับผม หลังจากนอนจนหมอนแบนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมครับรับงานมา7โมงครับเขาให้ขึ้นงาน8โมงเช้าครับด่วนมาเลยครับนี่ครับหน้างานเป็นย้ายแคมป์ก่อสร้างนะครับผมต้นทางจังหวัดสระแก้วครับไปส่งที่บางบัวทองไงครับผมนี่ครับพอมาถึงหน้างานนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมมาดูกันครับว่าเขาทำกันยังไงครับผม ตอนนี้ก็เอารถมาจอดให้เขาครับแล้วก็จะมีคนงานเขาเอาพวกของที่เขาจะขนไปนะครับผม นี่ครับก็มีพวกแผ่นสังกะสีพวก นั่งร้านอย่างเงี้ยครับผม เสร็จแล้วครับผมคราวนี้พอเขาขึ้นเสร็จเราก็ขยับให้เขาไปเรื่อยๆนะครับผมพอเขาขึ้นจนเสร็จเราก็มัดเชือกมัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมหน้างานผมนะครับ พอมัดเชือกเสร็จครับผมเราก็เตรียมเดินรอบรถดูครับผมเช็คความเรียบร้อยนะครับผมว่าของเขาจะตกจะหล่นหรือเปล่านะครับผมไอ้นี่เราก็เป็นปกติของ คนรถนะครับผมหน้างานเราเป็นประมาณนี้นะครับผม พอเสร็จแล้วครับเราก็ขึ้นรถครับสตาร์ทเครื่องครับออกเดินทางแล้วครับผมนี่ครับระหว่างทางเดินทางมาส่งของนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาครับผมใกล้ถึงรังสิตแล้วนะครับผมพอเรา จะผ่านรังสิตไปก็อีกสัก นี่ครับผม เลยรังสิตมาแล้วครับนี่เราก็มุ่งหน้าบางบัวทองสุพรรณบุรีครับผมมาถึงหน้างานนะครับผมตอนนี้ก็เป็นโกดังที่เขาจะลงของ